โอเคเล่นในแมตช์นี้นะฮะเป็นศึกระหว่างเมก้าโคโลนี่นะฮะกับ
โอ้
นั่นแหละสไปบาเทอร์
ตัวหลุดลอยมาแต่ไกลเลย
spoil อย่างดี นี่เขาก็เห็นตั้งแต่หน้าปกคลิปแล้ว
ใช่ใช่ โอ้ ไม่เดี๋ยวนี้เป็นไร
ผู้ที่ลงสนามนะครับวันนี้ก็จะเป็นแทอินกับเจ้าของช่องนะฮะ
เจ้าของช่อง
วาโย
TheLastFriend
โอเค มากกว่าเริ่มก่อน10มันน้อยจัง
18
เริ่มก่อนเลย
ได้เลย
ตายแน่ๆงานนี้
ใครตาย
ทางนี้
ใคร ใครตาย นั่นอะไร <laughs> นั่นอะไร นั่นอะไรเปลี่ยน3ไอ้ยาไม่น่าเปลี่ยนเลยน่าจะเป็นแค่2พอ
จ้ะ
น้องจะเล่นด้วย
น้ำตาลจ๋าแมวนา
เรียกมานะครับน้ำตาล
มา เชิญ สแตนอัพ
Stand up Vanguard
แอนการ์ อสุรกายวัยเยาว์วาเล็กทัส
Running Sniper เข้าสู่ turn ดอรอ ride เป็นผู้บัญชาการแกรี่กันนอนโอ้โหเกลียดมากเลย ride ตัวนี้เหมือนจะแพ้ เข้า turn เอ้ยเมื่อโดน ride จั่วผ่าน
เดี๋ยวเขาเถอะ
เข้า turn เฉย
เดี๋ยวคุณจะจั่ว 2ใบไม่ได้
สติสติ สติสติ
จั่ว
สติสัมปชัญญะ
ไลฟ์เป็นเปิด5หา3จั่วการ์ด1ใบ ควิกชิลจากนั้นใช้สกิลเปิด5หาเกต3
skill ผู้เล่น
3 4 5มาแล้วราชินีแมลงฉัน
full art ด้วยแฮะ
ใบเดียวนะฮะหลังกล่อง
จากการสุ่มของ
4ใบทั้งหมดได้อะไรบ้างนะ
สไป3
สไป3
สไปอย่าง3ใบเนี้ย1 2 3เลยนะ
โอ้ตาย ทิ้ง1แพทเทิร์น8,000
ไม่ป้องกัน
เช็ค พลังแวนไม่ได้หิว
damage check เกียร์2บิสเฟิร์ส
ผ่านเลย
เข้า turn draw ride เป็นกันเบิร์สไลแบ็กเกอร์
ทำอะไรได้คะ
อยู่ช่อง rear หมดเลย skill แรกช่อง rear เมื่ออยู่ในโจมตี blast 1 soul 1บวก5,000ตาม force marker บน circle
อ๋อ
แล้วก็ skill ที่2คือ ถ้ามี unit เกียร์3ในแถวแนวตั้งเดียวกันตัวนี้จะโจมตีและก็ intercept จากหลังได้
เก่งอ่ะ
โดนฝังไข่
แปะ ฝังไข่เลย
โดนฝังไข่
ฝังไข่ต่อ
คอการิกันนอน โดนฝังไข่
ไม่ต้องคิดเลย
กาลีกันนอนบูส
ฝังไข่เลย
กันเบิร์สไลแบ็กเกอร์ตี
1แดมไม่กลับ
ไดรฟ์เช็คฮิตวีเทคนะ
ห้ามสอนเนี่ย จั่วใช่ปะ
จั่วสองทิ้งแล้วก็มือหนึ่งใบใต้กอง
เอาไปเลย
คีติคอนของแถมฮะ
ว้าว
คีติคอนเป็นของแถม
ก็เช็คที่พลัง ไม่มี
อ่าบูทิแล้วแกลิกานอนเข้าสู่โซนจั่วการ์ดสองใบ <laughs> จะร้อง
แซนแอนดอร์
จะร้อง มือหนึ่งใบใต้กอง
อ๋อโอเค
จะร้องไห้ ผ่านเลย
จึ๊บ
จะร้องไห้
ไหนเป็นเมนติส หนึ่งคาตาบาลเมื่อลงสนาม เปิดหกหาเกรดสามอะไรก็ได้ขึ้นมือหนึ่งใบ
บวก 6,000เนาะ
สอง สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาราชินีขึ้นมือ
ว้ามีเกสรสองใบแล้วนี่นา
ตัวนี้ก็ขึ้นมือฟรีโดยที่ไม่ต้องทิ้งมือนะไม่เหมือนตัวเริ่มไอตัวเกณฑ์หนึ่ง
งอนนะอยู่ในแดมแล้วนะ
อ๋อโทษโทษโทษ หยอกนะหยอกนะ
เจ้าลิตเติ้ลงอน
Battle Phase 15โจมตี
ไม่ป้องกัน
คลิก ไม่มี
หนึ่ง damage ดิสเปอร์
ผ่านแล้ว เอ๊ะทำไม damage zone คุณน่าเหมือนกัน
<laughs>
โอเค
โอ้ย จะใช้ลากเสพก็ไม่ได้เก็บของก็ไม่ได้ดอ โอเค เราจะมาไลฟ์เป็นร่าวตารกันของเรานะ
ชื่ออะไรนะ
อัจฉริยะฟ้าประธาน Rising Nova
Rising Nova นะฮะ
เด็กชายแท้เตะบอลของจริง
ชายแท้เตะบอล
เมื่
มันแบนเตะบอลนะ
อเขาลงสู่สนามสามารถได้ทั้ง
เมื่อไหรเมื่อไหรเมื่อไหร
เมื่อ unit นี้ลงสนามด้วยทำการ ride
อ่า
จะได้ force ทั้งหนึ่งและสอง
อ่า
คิดก่อนว่าให้ไหน
ยังไงก็ให้ค่าอยู่แล้วแม่ค่อยวิ่งควายเอา ค่อยดูด ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
อ่า เอาให้เป็น rear guard ทั้งหมด
โอเค ไปทำฟอนต์หนึ่งฟอนต์สองคุณผู้ชม
คอ อ่า คิดกันคอดีป่ะนะ คอดีป่ะนะ นึกออกละ คอ อะโคแบทไปที่ตรงนี้
ทำไมได้
skill เมื่อลงสนามจากมือเปิดห้าหาสาม
โอเค
เปิดห้าหาสาม
มันคือเปิด5หา3ใช่ไหม
สามสี่ ทำไมต้องเป็นตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ดิ
อย่าบอกเป็นแวนการ์ด
ไม่เอาตัวนี้ดิ
<laughs> ถึงไม่อยากได้ขนาดนั้นนะเป็นแวนการ์ดชน
ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ Maximum
แม็กซิมัม แม็กซิมัมเก่งเหรอ
ก็เก่งนะลงสนามบวกหมื่นเลย
อืม
แล้วก็เริ่มต้นเป็น phase เอาเข้า soul search หาหน้าเหมือนมันลง
อ๋อ จะตายไหมเนี่ยมีทั้งฟอนต์หนึ่งฟอนต์สอง
ไม่ตายหรอกก็แค่พิการหน่อยๆ
<laughs> มีสองแดมเนี่ย
พิการหน่อยๆ
เต็ม
เลื่อนอะโคแบทลง
อ่ะ
แล้วก็คอเป็นไวกิ้งไซโคน เอ้ยทิ้งมือโทซอรี่เกือบอีก
อ่ะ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 
เกือบอีกแล้ว
โดนโกงนะ
โดนเกียน
โดนเกลียนละ
โดนเกียนทิ้งโดนเกียน ว่าอยู่เอ๊ะทำไมจอมันหายไปไหนวะ จอมันหายโดนเกียนอีกแล้ว พอเป็น กันเบิร์ด ตัวนี้ตัวที่ไร
ไม่เป็นไร
แล้วก็คอวันเดอร์บอยสกิลวันเดอร์บอย นำหลุมหนึ่งใบที่ไม่ใช่เกณฑ์หนึ่งไปไว้ใต้กองตัวเองบวก5,000 จักรแลแม็กซิมัม
โอเค
พลังเพิ่มขึ้น10,000เมื่อลงสนาม
Maximum maximum maximum
ใช่แม็กซิมัมแม็กซิมัม
เมื่อไหร่จะมาวะ
ตัวสแตนแวนอะ
เอา
โซบัส ก๊อป3 2ใบ ก็ได้สกิลตัวเดียวก็คือใส่ไฟกิ้งไซโคน ในเทอร์นี้ vanguard บวก5,000ตามฟอร์นะ บวกหมื่น
อืม
ก็มี2ใบบวกหมื่น
โอเค
นะฮะ มือ2ใบ ฝ่ามือไม่ได้ด้วยแม่เจ้า แม่เจ้า
ใช่
โอ้ยแม่เจ้าเลย คิดยาก กันเบิร์ดไลแบ็กเกอร์ตีปอแปดไปหมื่น
หมื่นเองเหรอ
ใช่ เพราะว่าไม่ได้กดเทคเมื่อตีบาโซไง
ได้5,000
โอเค หยอกหยอกหยอกก่อนไหนดูซิ จักรนาตีเลย33,000 2ที
<chuckles>
แล้วแค่33,000เองเนี่ยไม่ตกทีก็แค่แย่หน่อย
33,000
อือฮึ
อืม
3-4ห่างพันเดียว ห่างทำไม Wonder Boy Boost Boost 13,000 Rising Nova ตี13,000 26บวก10,000 36คีเดียว
ยายฟอร์มไหม
ไม่มีย้ายไม่ได้ก๊อปตัวย้าย
อ๋อ
Spiking Cyclone skill เมื่อตี เขาได้ว่า1 stand rear guard 1ใบ stand เป็นจักรนัท ไม่มีอะไรเล่นจริงๆมือมันไม่ดีอ่ะ
เช็คเลย
ไม่กัน
ไม่กัน
ได้เช็คคีนะ
เออคีคีก็ฟังตาย เอามา
ได้เช็ค จักรนัทแอน
เจอกันหน่อย
อ๋อ ก็บอดอยู่ดีก็บอดอยู่ดี
หนึ่งดาเมจ ไม่มี
1 damage ไม่มีอะไรฮะ อะโคแบทเรดี้บูทสไปกิ้งไซโคนตีครับ8 บวก 13 2 1เองไม่มีอะไร
2-1
ใช่ไม่มีอะไรเลย2
อันนี้
อันนี้3 3เหมือนเดิม2ที
2-1 ไม่มีใคร
อันนี้ทีเดียว จักรนัท 33,000 2ที
โอกาส ที่ฝรั่ง
หาอาบาสสะสมอาบาสเพื่อสะสมคอร์ส
จะใช้สัพพอ จบแล้วเนาะ
จบเธอแล้ว
แอน
ไม่มีอะไรเลยเธอนี้ไม่มีอะไรเลย
ก็
no no
จงคุกเข่า ต่อหน้าราชินี Kneel before your queen ไปดักเฟสเกโดรา
เกโดน่าพอมาแล้ว
ลากเสร็จใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้เสพ
เสร็จจากข้างหลัง
จากแถวหลังได้
ตัวมัน
ตัวมัน
เฉพาะตัวมัน
ใช่ ตัวมัน
เฉพาะตัวมัน
ใช่เฉพาะตัวมัน
เฉพาะตัวมัน
ตัวที่ยังมี skill อยู่ก็4ใบอันนี้ก็ต้องลุ้นเอาว่าถ้ามีการ์ดคอจากกองก็ค่อยมี skill ก็แค่บวกพลังใช่ อันนี้มี skill เพราะว่าแวนกอป จะมี skill เพราะแวนกอปนั่นแหละ
หนึ่งคาตาบาส
สำหรับเคเดนมาร์เกิล2ใบ
หนึ่งตัวนี้ แล้วก็
พิการ พิการ โอ้พิการแถว พิการแถว พิการแถวเอาพิการจริงอ่ะดูดิ
ลงหนึ่งคาตาบาสโม่กองสองใบ
ว่าไงนะ
โม่กองสองใบ โอเคมีเกณฑ์หนึ่งขึ้นไปลงไปด้วยถ้ามันตีขอกาดสองใบ
ก็ไม่โม่ตั้งสองลองโม่ใบเดียวก็ไม่ติดเลยเดี๋ยวนี้โม่ตั้งสองเลย
อ่ะ เมื่อลงสนามโซบัสหนึ่งบวก6,000ตีฮิตได้ไงเดียม
อันนี้รู้อยู่แล้วก็เลือกอยู่หนึ่งใบบวก6,000ด้วย
ใช่ แพทเทิร์น15ตีแวน
หนึ่งดำ
บวก6,000 18โจมตีแวนการ์ด ขอการสองใบ
<laughs> เออ สิ้นหวัง
เกโดร่าโจมตี ดีไฮ ซูพิเรียคอร์
ตัวนั้นแน่เลย
แหนม ส่งไปต่อไป
อืม แต่พี่ ยังไง
เพราะว่าพี่พลาดแล้วไงล่ะ
เตรียมผลคืนแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ชนะแล้วนี่ เดี๋ยวก็ชนะแล้วนี่ เปิดเถอะ
ชนะยาก ชนะยากอยู่นะแต่เล่นอย่างนี้ไปก่อน
อัศวินแชมพู
อ่ะ
นักรบมังกร
เกโดร่าบวกหมื่นแล้วก็ตัวที่ออกมาบวกหมื่น
หลบ
จากนั้นจับยีฝ่ายนอนหนึ่งตัวแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรจับตัวเราลุกขึ้นมาหนึ่ง
ขณะตั้งสแตนไม่ได้ด้วย
เฉพาะด้านหลังด้านหลัง
แต่ว่าด้านหลัง
ด้านหลัง
พิการกว่าเดิม
พิการกว่าเดิมไหม
ในเมื่อมันตีไม่ได้แล้วสแตนไม่ได้อีกชีวิต
อ่ะ22,000 15,000 2ไดเลยนะ
หมื่นฮะ15,000 2ได15,000ไดเดียว
เอาไดเดียว
หมื่นก็ไดเดียวต้อง20,000 2ไดไอ้นั่ง22
22 18
ถ้าตกทิกหนึ่งก็เงียบนะแต่ว่า
อ๋อเมื่อกี้ลืมมันตัวเนี้ยเขาจะชาร์จก่อนโทษโทษโทษ
เกียนโดนเกียนสองโดนเกียนคูณสอง
เกณฑ์มาเกณฑ์กลับไม่ของ
โดนเกียนโอ้ยโดนเกียน
มีสิทธิ์เกณฑ์มีสิทธิ์เกณฑ์คนละที
ทุกคน กัน เธอหน้าเอาเลยดีกว่าเมื่อกี่ใบ
เช็คอีกสอง
ตอนนี้ห้าเช็คสองเจ็ดไม่รวมดอ
ห้าหกเจ็ด
ต้องเสี่ยงดวงกับตรงนี้ สองได้
เวิร์คิ
<laughs> มาแล้ว double คีแพ้เลยเชื่อปะ
ให้นี่ไปเลยดีกว่าที่ข้างหลังข้าง
double คีคือแพ้
ไม่มี
โอเค ยังอยู่ ก็ยังอยู่แต่ว่าปางตาย ปางตายใช้คำนี้ปางตาย
ตีข้าง
How much
22ตีแวน
ตีต่อ ตีแวนเนาะ
ตีแวนสองคี ขอสองใบ โอเค
บอกแล้วรอดแต่ปางตาย รอดได้แต่ปางตาย
ถ้าพีจีก็ต้องขอสองสองสามใบเลย จบเทอละ
ตี10,000 2 ขีด
ตีหนึ่งสองที ก๊อปได้นะก๊อปได้
เพื่อเด็กมันไม่มี แลนแอน
ก๊อปได้
ดอ โหดอได้ตัวนี้สภาพนี้
ก๊อปได้ก๊อปได้นะ
ถามก่อนไหมว่าไอ้ที่ดอมาคืออะไร
คืออะไร
พี่เนี่ยนะ
อี
คิดก่อน ปวดหัวเลยปวดหัวเลย โดนพิการ
การไปเลย
ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้ฮะ
คอลงมาทับก็ได้แล้ว
มือใบเดียว
ได้เสิร์ชด้วยอย่างเนี้ย
มือใบเดียว กี่ทีเนี่ยนะ โอเคเล่นอะไรไม่ได้ละนอกจาก อยากตีให้เข้าๆก็ต้องเล่น ไลท์
โอเค
ไรซิ่งโนวา
แล้วถ้าไลท์ไม่ซิ่งอะ
ก็
ไลท์
ไม่แน่ใจว่ะ
ไลท์สโล
ไม่สโล
ไอคอมแมนด์แรกขึ้น
อืม อันนี้มันบวก5,000ตอนไหน
มียูนิตที่คอลงมาจากความสามารถ
ความสามารถอ๋อ
<laughs> ไม่มีเพราะว่าโดนพิการแขนขาไอ้วันเดอร์บอยก็หมดเด็ก
ไม่มี โอเค
เลยไม่ใช้ไง โอ้ตอนนี้ได้ไม่ได้เลย
ไอตี20
22ขีด เพราะโดนลบคีย์พื้นฐานเนาะ
อืม
มันปรับคีย์พื้นฐานไป 2
ไอ มันปรับเป็น2
ก็คีย์พื้นฐานทั้งหมดเลยปะ คีย์พื้นฐานทั้งหมดเลยปะ
ไม่แค่สูญเสียเทคความสามารถ
ไม่สูญเสียคีย์ใช่
ตรงกรอบขาวสูญเสียคีไม่เป็น2ที
อ๋อสูญเสียแค่พลัง โอเค งั้นก็ <laughs> ไม่มีอะไรทำไม่ได้ไม่มีอะไรทำ โอเค แวนตี 2,100
PG ไปเลย
ดาราเช็ค
อย่าโม้ตอนนี้พอ
ติดกันเหรอ
นั่นสิ
โอ้โห้
โอ ยบอกเลยเทิร์นสุดท้าย
ดราม่านะดราม่านะผมแจ้งดราม่านะครับคุณ
<laughs>
แม็กซิมัม2คีย์อัดมันเลย
มีคีย์หนึ่งเมื่อกี้อ้าวไป
อะโคแบท 8,000
ตีใครก่อนตีใครก่อน
8,000
ตีใครก่อนนอนนอนให้เมกาจับแช่เหรอครับ
ก็โดนไอ้นั่นจับแช่อยู่ดีเดี๋ยวมันลงมาใหม่
ตัวนั้น โอเค มาแล้วเนาะ
ชามเอ็น
เทิร์นสุดท้าย จะปิดยังไง <laughs> ปิดได้แหละ4 wave นี้ ถ้าจะจบ
สี่เวฟมือ2ใบใบหนึ่งเกต3ปิดไม่ได้ได้ไง
อะไร อืม การไว้ดีกว่าแก้ลง rest unit อื่นทั้งหมด turn หน้า stand ได้2ตัว rest rear ทั้งการทั้งหมดนะ
เธอน่าจะตายได้แค่2ตัว
ใช่
พิการแข่งขัน
พิการไปเลย
พิการ
พิการไปเลยแบบไม่ต้องไอเดีย ลง
<laughs> พิการแข่งขัน
อันนี้ เปิด5หา3
ฮิวช่วยฮิวช่วยด้วยฮิวขอสัก3ฮิว โลภมาก
1 2 3 4
โลภเกินไป อ๋อสไปเดิมทีก็ไม่ meta อยู่แล้วเจออันนี้ meta เข้าไปเป็นง้อย
สองตัวตึก
เป็นง้อย
ทิ้งโปรเทค
เมการัว ไม่ชาโดว์เมการัว
ลงหนึ่ง counter blast อ่ะโม่สองใบลงไปเลย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฮิว โอเค
ขอการสองใบ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฮิววางซัก3ฮิวอยู่อะตอนนี้
โอ้โห
แต่ต้องเป็นฮิวไปที่6ขึ้นไปด้วยนะ
ตอนนี้ฝ่ายนอนอยู่บวก5,000 12
คิดอะไรเยอะแยะ
25แวน
<laughs> คิดอะไรเยอะแยะคิดอะไรโนกาโต คีพลังแวนเบรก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 
ไอ้บอกเลย
เบรกเกมเบรกเกม
เจเนอราติ อืม อืม
จับสแตน
ใช่
ทำไมโหดร้ายอย่างนี้โพลสไปจะอยู่ยังไง
อ่ะ
โพลสไปอยู่ไม่
ชี้เรียกหนึ่งตัวจับสแตนตึ๊บ
โพลสไปมันอยู่ไม่ได้
บวก10,000โอเค อ่ะ
ต้องเดิมพันกับการไดเช็คทางนี้
ใช่
โนกาโตตอนนี้ตีไม่เข้าเช็คเข้า
ไม่มีเฮ้ยอย่าบอกนะดอ อืม
ทรมานทำไมทรมานทำไม ทรมานทำไม
พลังแวนจบ
เอ้ยถ้าได้ฮิวนี่รอดเลยปะเนี่ยตีเข้าปะ
อันนี้ก็
ถ้าได้ฮิว
อันนี้มัน20 30 35
35ถ้าได้ฮิวอันนึงไป33มือมี5,000เอ้ยรอดอยู่ ถ้าเป็นฮิวนะ แอมบูท ตาย
อย่าให้ลุ้นดิ
เล่นไม่ออกเกมนี้เบื่อทีมือมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> เล่นไม่ได้เนี่ยนี่จะได้กอล์ฟ2ตัวกอล์ฟตัวเดียวแม่เจ้า
จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ระหว่างเมก้าโคโลนี่กับสไปร์บราเธอร์นะฮะพ่อหนุ่มนักกล้ามของเรา
บากามแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะบากามละ บากามด้วย
ก็เป็นเมกาที่ชนะไปนะ
บากามด้วยเนี่ย
สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ
เด็กเด็กบ้ากามแต่คนเล่นบ้ากาม
<laughs> สำหรับแมตช์หน้านะฮะคลิปหน้าใครจะเจอใครเรื่องไหนจะเจอเรื่องไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ